นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหรือนิพพานเที่ยงก็คือใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้นจากสมมุติโดยประการทั้งปวงนี้แลเป็นจิตที่เที่ยงแท้ เที่ยงแท้ถาวรที่สุดครองอยู่หัวใจตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งบัดนี้ ไม่ เป็นอื่นเป็นใดเลยนี่เรียกว่าจิตที่นอกโลกไปแล้ว โลกคือโลกสมมุติ กามภพรูปภพอรูปภพเป็นแหล่งแห่งความเกิดตายของสัตว์ด้วยกันทั้งนั้น แต่นิพพานนี่พ้นแล้วจากแหล่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีสมมุติใดติดแนบไปเลย จึงเรียกว่านิพพานเที่ยงไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไปเกี่ยวข้องเลย จิตนี้เรียกว่าเป็นจิตธรรมธาตุล้วนๆแล้วพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บรรลุธรรมถึงขั้นนี้แล้วเป็นธรรมธาตุด้วยกัน เนี่ยเราก็ได้บำเพ็ญตนเต็มกำลังความสามารถก็เพราะหลวงปู่มั่นเป็นผู้ฉุดผู้ลากจึงเป็นที่ประทับใจตลอดมาถ้าเป็นเรื่องหลวงปู่มั่นแล้วอ่อนลงทันที ไม่ว่ากิจใดการใดงานใดถ้าเกี่ยวข้องกับหลวงปู่มั่นแล้วเราจะยอมรับทันทีด้วยความพอใจความเคารพเทิดทูนท่าน